พี่ค่ะนุนิวค่ะวันนี้เข้าไปดูข้างในมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
สวยครับสวยมาก
สวย จริงๆจริงๆรู้สึกดีใจมากได้มาที่นี่แล้วก็ได้เขียนแบบเรื่องหัวใจของตัวเองด้วยได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพี่เตยเนาะแล้วก็ข้างในก็แบ่งเป็นฤดูกาลที่แบบว่ามีคอนเซ็ปต์ของแต่ละฤดูกาลครับผมแล้วก็เป็นคำคมที่เราชอบอยู่แล้วเราชอบอ่านแบบคำคมสั้นๆแล้วก็แบบกินใจอย่างเงี้ยสวย
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
ได้อ่านครบหมดไหม อ่าน
อ๋ออ่านโอ้เมื่อกี้ไปแต่ละไปมาครบทุกห้องเลยครับ <laughs> ไล่อ่านของแต่ละดวงมาแล้วครับ <laughs> ขออนุญาต
อันนี้
เจ้าของหัวใจอ่าน
ถามเจ้าของบอกว่ามีเป็นแคตตาล็อกไหมอยากเก็บไว้อ่านใช่
ใช่เฮียแบบอยากอ่านที่เป็นแบบเล่มรวมครับเพราะว่าเฮียชอบคำคม
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเซเลบริตี้ของแต่ละคนแล้วก็หลายคนมากนะครับผมที่ได้มาเขียนเรื่องราว
อืม
เรียกว่าเป็นนิทรรศการที่อ่านแล้วทุกข้อความก็คือโดนหมดเลยเนาะ
อุ๊ยจริงๆจริงๆก็มีโดนหลายข้อความครับผมใช่จริงๆโดนสุดคือข้อความซี-นุนิวครับผม
ของเราเป็นยังไงคะของเรามันเป็นประมาณไหน
แต่เขียนดีมากคมมาก
อืม
มันเป็น
เขียนเองด้วย
<laughs> เขินเหมือนกัน
มันเป็นหัวใจที่
มันเป็นยังไง
เป็นหัวใจดวงใหญ่ครับ
เป็นหัวใจที่กินเยอะครับผม
เป็นหัวใจ
เป็นดวงใหญ่เพราะว่าเออ
ดวงใหญ่เพราะว่ารวมไว้เป็นดวงเดียวกัน
อ๋อ
ใช่ ก็ เดี๋ยวไม่อยาก spoil ให้ทุกคนมางานดีกว่ามาดู exhibition ดีกว่า
อ่า
อ่ะให้ชวนแฟนๆดีกว่าอยากมาดูหัวใจของเราสองคนต้อง
เชิญชวนหน่อย
มาที่ไหนยังไงคะ
ครับ ถ้าทุกคนอยากมาดูหัวใจของหนูกับเฮียซึ่งรวมมาดวงเดียวกันด้วยทุกคนต้องมาที่งานนี้เลยครับงาน A Heart to be Heard ครับที่ Emporium
ที่เอ็มควอเทีย
อ๋อเอ็มควอเทียอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้กันครับผมที่เอ็มควอเทียครับผม
เอ็มควอเทียครับ
โอเคค่ะวาเลนไทน์นี้หัวใจเป็นยังไงคะเออ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะเดือนแห่งความรักของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนแห่งความรัก เป็นยังไงบ้างหนู
เป็นยังไงบ้างก็
เดือนแห่งความรักวันที่14ว่างอยู่ครับว่างอยู่
เออ
ดูมาดีอาจทำคอนเทนต์ตอนกลางคืน
เราว่างไหมคะ
ใช
ใช่แต่เมื่อกี้เหมือนมีผู้ใหญ่บอกว่าจะเอาหนูไปร้องเพลงแต่ไม่รู้ว่าได้ร้องไหม
่ ไม่รู้เหมือนกัน
เออก็คืออาจจะแยกกันทำงานใช่ไหมปีนี้หรือว่ายังไง
ปีนี้ยังว่างว่างอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
นี่เหรอคะว่างไหมเอ่ย
อาจจะว่างแต่ว่า เอ้ยเอาไม่เล่นดีกว่า
อะไรนะจะเล่นว่าอะไร
เล่นได้เล่นได้
จะบอก
จะเล่นว่าอะไร
หัวใจไม่ว่างครับ
อ่า
เออใจไม่ว่าง
ทำไมหัวใจถึงไม่
ใจไม่
หนู
ว่าง
ว่าง
หัวใจหนูจะว่างได้ไงก็อยู่ในนั้นไง
เออ
หัวใจดวงเดียวกันเหรอ
ที่หนูพูดเมื่อกี้ดวงเดียวกันหนูพูด
ก็ดวงเดียวกันไง
เออเดี๋ยวก็แต่วาเลนไทน์นี้หัวใจไม่ว่างแล้วล่ะเออ
ก็ไม่ว่างก็ไม่ว่างไงถูกแล้ว
โอเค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  ก็ถูกแล้วไง
ก็ถูกแล้วไม่ว่าง
เห็นซีบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะที่บอกว่ากลางคืนจะมีคอนเทนต์อะไรเมื่อกี้ที่เราบอก
เดี๋ยวต้องรอจากทางค่ายครับผมเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ทำคอนเทนต์กับเด็กๆดูมันดีด้วยครับผมใช่ เดี๋ยวก็รอติดตามว่ามีหรือไม่มีครับผม
อ่า
ปกติวันวาเลนไทน์เรามีอะไรพิเศษพิเศษกันไหมคะสำหรับคู่เรา
ปีนี้มีอะไรพิเศษไหมก็มีของขวัญให้ครับผมของขวัญ
เตรียมไว้แล้วเหรอคะเฮีย
ไม่บอก
เออ
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกด้วย
ปีที่แล้วให้เป็นดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็มีขนมมากระลองอยู่
แต่ปีนี้ก็คือ
ปีนี้
ปีนี้เราเซอร์ไพรส์ไหม
ปีนี้
เอาอะไรดีหนู
เตรียมไว้แล้วแหละใช่ไหม
ถ้าเตรียมไว้แล้วก็เปลี่ยนได้ที่หนูอยากได้
เอ้า
เออ
ไหนลองพูดดูนี่ลองบอก
ขอ บ้านครับ
เฮียไหวไหมคะ
เฮียเซเฮียเซเลยอ่ะ
เห็นไงช่วงนี้ดูบ้านบ่อยพูดบ้านเนี่ย
เออเอาถ้าหนูอยากได้จริงเฮียตัดสินใจให้ไหมบ้านอ่ะ
ถ้าเฮียรวยเฮียแบบซื้อให้อยู่แล้ว
เออ ทุกวันนี้เฮียรวยแล้ว
โอ
โอ้
้
ใครรวยไม่มีใครรวย <laughs> หนูรวยกว่าเฮียอีก
ก็รวยแล้วนี่ อืม
เออ
นี่ถ้าบวกอายุการใช้งานถ้าหนูทำงานตั้งแต่ตอน21แล้ว30โห
อายุการใช้งาน
อายุการใช้งาน
อายุในการทำงาน
เออ
<laughs> โอ้ยพูดเป็นเครื่องไฟฟ้าเลย
น้องนิวอยากได้บ้านเหรอหรือว่ายังไงเอ่ยถึงเราถึงดูแคตตาล็อกบ้าน
ครับ อ๋อ ก็จริงๆดูเป็นห้องครับเพราะว่า ช่วงนี้เหมือนกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะย้ายเข้ามาอยู่คอนโดในเมืองครับ
อ๋ออยากอยู่คอนโดในเมือง
ใช
คอนโดทาวน์โฮมบ้านในเมืองช่วยหนูหาอยู่เพราะว่าเดินทางไกล
่ อืม ใช่ครับเดินทางค่อนข้างลำบากนิดนึง
เดี๋ยวปามาก็คิดถึงเรา
กลับบ้านทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
คือเราก็มาปรึกษาเฮียไหมคะแบบว่าจะย้ายจะอะไร
ใช่ครับก็
อุ๊ยจริงๆเพิ่งดูอันนี้เลยฮะ
อะไรนะ
หนูบอกว่า
ดูมาก่อนมางานด้วยครับ
เฮียขี้เกียจหาโอเค
<laughs> เฮียหายนี่เฮียแนะนำหน่อยเพราะเฮียบอกว่าเฮียแบบมีใช่ครับเฮียดูไว้เยอะ
แล้วก็ช่วยกันหา ดูเยอะดูเยอะ ชอบดูบ้านชอบดูพวก YouTube อะไรเงี้ยครับผม
กะจะซื้อไว้ใช่ไหมของนูนิวคอนโดหรือว่าแค่แบบว่าอาจจะ
โอ้ยซื้อเลยเหรอครับ อาจจะแค่มาอยู่เฉยๆครับ
อ๋อ
ถ้าจริงๆก็อยากซื้อเหมือนกันครับแต่ว่า ยังคิดว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ครับ
เหมือนเล็งๆไว้ก่อนว่างั้น
ใช่ครับ
แล้ววาเลนไทน์หนูเตรียมอะไรให้เฮียคะ
ไม่บอกครับ
บ้าน
เฮียอ่ะ
บ้านเหมือนกันบ้านคนละ
บ้าน
หนู
หลัง
บ้านคนละหลัง
ซื้อให้ตัวเองแล้วมั้ง
บ้านคนละหลังนะ เอารถให้เฮียไหมล่ะ
ซื้อโมเดลรถก็ได้
เออ
โอ้โห
มอไซค์ก็ได้มา หนูลองคิดภาพถ้าหนูซื้อมอไซค์เฮียขับหนูซ้อนอะเท่
ได้
แล้วเจอลูกระนาบ
ได้เดี๋ยวจะซื้อมอไซค์ให้ครับ
เอ อ
ของเล่น
ของเล่นเออ
ของเล่นของเล่น
พร้อมรับไหมคะเฮียมอเตอร์ไซค์ของเล่น
เอาไหม
หนูเอาอะไรได้หมดเลย
เออ
<laughs> ครับ
เร็วๆนี้พรุ่งนี้จะมีโปรเจกต์อะไรกันด้วยกันเหมือนเป็นคอนเสิร์ต
เหมือนแบบขายบัตรไปแล้ว
ใช่ครับผม โอ้โหตอนแรกกังวลกับพี่ออฟมากเพราะว่า
ใช่ครับ
Cutie Love ครับผมจัดมากกว่าแบบ มากกว่า 4,000 เนี่ยประมาณเกือบ 5,000 ครับผมน่าจะเกือบ 5,000 แล้วก็แบบว่าบัตรหมดด้วย ดีใจมากที่แบบว่าทุกคน support Cutie Pie ด้วยครับผมซี-นุนิวแล้วก็แม็กนัทติวเตอร์ยิมหรือว่าตัวค่ายเองรู้สึกแบบ happy และดีใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้เรามีเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วสำหรับ
อืม
ถ้าพี่ออฟอยากทำคอนเสิร์ตอ่ะมันเหมือนแบบคอนเสิร์ตวาไรตี้แล้วมีโชว์หลายโชว์ครับผมแล้วเวทีก็จัดเต็มด้วยมีรูป
อืม
ใช่ครับ
หัวใจตรงกลางด้วย
เอ
อืม
ใช่
อ
ช่วงนี้ก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ซุ่มซ้อม
ซ้อมกันไปหนักแค่ไหนอะคะตอนนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆฮะหลังทำงานก็ไปซ้อมกันแล้วก็มีคุยคอนเซ็ปต์บางทีอยาก
ก็ ใช่ครับ
add on แต่คิดในใจว่าเอ๊ะไหวหรือเปล่านะ
<laughs> กลัวจะไม่ไหว
เออ
อย่างพอบัตรหมดแล้วเรามีโอกาสที่จะเพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
<laughs> พี่เอาพูดอยู่
เออ
เพิ่มรอบไหมเพิ่มรอบไหมไง
เออพี่เอาก็คือต้องมาถามเราเรามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าเอาจริงเอาจริงถ้ามีคนดูหรือมีจำนวนที่อยากมาดูเราจริงเราก็อยากเพิ่มรอบแต่เราแบบ
ใช่ครับ
ไม่ได้ลงลึกไป research ว่าเออจะมีคนดูมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นทีมเบื้องหลังจัดการ
ถ้าทุกคนยังอยากมา
จริงๆถ้ามีทุกคนดูแบบ5,000ทุกวันอย่างเงี้ยสามรอบก็ยังได้
เอ
ใช่
อ
พูดแล้วนะ
5,000ทวนสามรอบนะพูดแล้วนะ
เรียกว่าเราพร้อมเสมอ
ก็ถ้ามีคนดู
พูดแล้วนะเฮียพูดแล้วนะ
แต่มันก็น่าสนุก มันก็น่าสนุกดีครับ
เออ
ใช่ใช่
อย่างเราได้เข้าไปดูในแฮชแท็กไหมคะเพราะว่าตอนที่เปิดขายบัตรมันก็มีติดเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีแฟนๆเรียกร้องไหม
ดูดูครับเพราะว่าเราก็ไปอ้อนทุกคนเหมือนกันอยากทุกคนมาดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรคอน่เสิร์ตแบบว่าส่งท้าย
ดูครับ ใช
Cutie Pie จริงๆแล้วก็ส่งทุกคนเดินเส้นทางต่อไปอะไรเงี้ยครับ
เป็นแบบเป็นโปรเจกต์จบของ Cutie Pie แล้วครับหลังจากที่อยู่กันมาตั้ง
ใช่
เป็นปีแล้ว
เป็นปี
ใช่
เรียกว่าคนที่อยู่กันมาแต่วันแรกก็จะต้องมาอยู่กับเราในวันนี้
เฮ้ยที่จริง
เออ
ได้หมดเลยครับผมอยากให้อยู่นานๆ
เออ
ใช่ครับ
จะไปไหนกลับมาก็ได้ครับผม
แต่ถ้าทุกคนยังอยู่กับเราแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะดีใจครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่ต้องมาคอนเสิร์ตนี้ครับผมเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์
อืม
ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตอื่นมาคอนเสิร์ตนี้ก่อน
เออ
ใช่ถึงบัตรจะหมดก็ยังมีสตรีมมิ่งขาย
ใช่ครับสตรีมมิ่งเหลือเยอะเลยครับ
ใช่
เออโชว์นี่คือเตรียม
ใช่ไม่จำกัดจำนวน
ไม่จำกัด <laughs> ไม่จำกัดครับ
โชว์นี่คือเตรียมไว้แล้วเป็นร้อยเพลง
โอ้โหโอ้โห
กี่เพลงดีคะ
งั้นคอนเสิร์ตหนูดีกว่า
100เพลงวันนี้ <laughs> จะเป็นวันหนึ่งก็จะไม่จบครับ
100เพลง
ไม่ถึงเนาะไม่ถึงแต่ว่าเรียกว่าเป็นเพลงพิเศษเป็นโชว์พิเศษพิเศษที่อาจจะไม่เคยเห็น
ไม่ถึงครับ
จริง เยอะ อ่าสำหรับส่วนตัวที่เคยทำคอนเสิร์ตมาแล้วรู้สึกว่ามีอะไรพิเศษกว่าที่คุณคิดแล้วก็เยอะกว่าที่คุณคิดฮะใช่
อืม
ขออนุญาตถามพี่ซีนิดนึงเห็นว่าเราจะมีละครกับพี่ชอตทางค่ายพี่ชอต
อ๋อ
อ่า อันนี้
ใช่เพิ่งบอกไปก็มีเจ้าหญิงในสายลมใช่ไหมฮะแล้วก็มีโปรเจกต์ กับพี่ชอตอีกอันหนึ่งครับผมซึ่งถ่าย teaser ไปสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ character น่าสนใจครับผมที่ยังไม่เคยเล่นก็ท้าทายดี
เป็นยังไงคะละครพี่ชอตนี่คือการันตีฝีมือเลยนะคะ
เฮ้ยจริงๆเราเป็นแฟนแบบ Club Friday แล้วก็ชอบดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่แบบว่าท้าทายเหมือนกันไม่เคยเล่นละครเนี่ยแล้วได้มีโอกาสได้เล่นรู้สึก happy มากเพราะว่าละครพี่ชอตแต่ละเรื่องคือแบบจัดเต็มแล้วนักแสดงแต่ละคนก็มากมายฝีมือ สนุกครับสนุก
รอติดตามกันเนาะ
ได้เลยรอติดตามครับ
ค่ะถามเรื่องเพลงรักแท้แบบตอนนี้วิวแบบ50 ล้าน 50 ล้านแล้ว
อ๋อ ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่เหมือนผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยตอนนู้นว่าอยากได้คือถ้ามาถึงสัก50
เออ
ก็จะดีใจมากๆครับแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ววันก่อนแฟนๆก็เล่นเทรนให้ด้วยใน Twitter ครับก็ไปส่องมาแล้วเหมือนกันครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยังฟังน้องรักแท้มาจนถึงทุกวันนี้ครับหลังจากนี้ก็ยังฟังได้เรื่อยๆเลยครับ ตอนแรกตั้งเป้าไว้50
ตอนนี้นะคะตอน
ตอนนี้
นี้เกินเป้าแล้ว ตั้งไว้เท่าไหร่อีกดี
อุ๊ย ไม่กล้าฝันเลย
เออ
อาจเอาสัก 60ก่อนละกันครับจะบอกว่า100มันก็เยอะไปหน่อย
เราจะมีอะไรพิเศษไหมถ้าได้60 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้60มีอะไรพิเศษไหมนะครับ ถ้ามีน่าจะมีสัก100ครับสัก100 ล้านน่าจะมี เพราะฉะนั้นต้องถึงครับ <laughs> อยากให้ถึงเหมือนกันครับ
ก็ไปปั่นกันเนาะไปปั่นวิวกัน
ใช่ครับยังปั่นวิวได้เรื่อยๆเลยครับน้องรักแท้
เรารักแท้
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ